ฮัลโหล สวัสดีครับ test test สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่ในช่องสมฤทธิ์ Very Cool กันอีกแล้วนะครับ และวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Intrusion นะครับ Intrusion นะ ซึ่งเป็น map ผีนะ ซึ่งจะมาลองเล่นให้ทุกคนดูนะเดี๋ยวผมจะเขียนชื่อ map ไว้ Chapter 1 No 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 มาสามคนสามคน โอเค ไม่ละเยี่ยมยอด ยอดเยี่ยม เฮ้ย มีสามคนดิสี่คนมีนี่หว่า นี่สี่คนห้าคนเนี่ย เออ นี่สี่โอ้ย ไปคนเดียวเลยหนุ่ม มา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  แล้วคุณพี่จะไปอะไรตรงนั้นครับหึเข้ามาสักทีสิวะเฮ้ย bro come in bro come in oh no นี่แหละ มา อะไรวะ เฮ้ย ไม่อยากเล่นคนเดียว มีหลาย chapter เลยนะทุกคน แล้วไม่ยอมเข้ากันนะเออ ดีไป เข้าสามคนก็ได้ มา bro hey hey bro bro เออ นั่นแหละ นั่นแหละสามคนก็ได้ เย้เย้สองคนก็ได้สองคนก็ได้ เออสามคนว่ะ ไป ได้เวลาไปสักที นี่ชื่อเกมตรงนี้เลยตรงกลางเลยนะคุณตรงกลางหน้าจอเลย chapter 1 นะ ถ้าเสียงดังขอไปนะ พอดีเสียงเกมมันอาจจะดังไปนิดหรือเปล่าไม่รู้ Object ยังไม่มีรอเพื่อนเข้ามา สรุปออกไปหนึ่ง ไม่เป็นไรเพื่อนเราอยู่กันสองคนก็ได้ นะ โอเคนะ โอเค เออ วันนี้ไม่ได้ไอ้เหี้ยเอ้าอะไรวะน่ะฉันได้ยินเสียงแปลกๆในห้องและเออแปลกๆไอ้ที่รูเมื่อกี้ฉันต้องฉันควรไปตรวจสอบที่ห้องอะไรนั่นแหละอ่านไม่ทันเมื่อกี้ มันบั๊กด้วย Find your room หาห้องของคุณแล้วผมจะรู้ไหมล่ะห้องของผมห้องไหนครับ พี่ อุ้ยเปิดได้ด้วย เออ เปิดได้ด้วย โอเค โอเค เออ ห้องของเราห้องของอ้อนี่เหรอ โอเค complete แล้วภารกิจ complete เก็บหนังสือและเสื้อของคุณเหรอ พี่หยิบเหรอหยิบเหรอนี่ไง นี่ไง หยิบเสื้อ แล้วก็หนังสือ บังคับยากอยู่นะทุกคน วะบังคับยากอยู่วะ นี่เจอแล้วเจอแล้ว โอเค นี่ไงหนังสือเนี่ย เอามันต้องเก็บให้หมดเลยเหรออุ้ยเกินไปเปล่า เออ ยังไม่เสร็จภารกิจอีกเหรอเก็บหนังสือและเสื้อของคุณ ทีวีเสียนี่ไงหนังสือเนี่ยต้องเก็บหมดเลยเนี่ย เพื่อนอย่าออกนะ โอเคเพื่อนดีมากนายไม่ออกเราจะได้อยู่แบบสองคนไม่เหงา เอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนนายอยู่ไหนเพื่อน พลังงานมันดับนะทุกคนแล้วก็อะไรอีกวะเนี่ยสั่นทำไมเนี่ย ฉันต้องลงไปข้างล่างเพื่อไปหาห้องไฟแล้วก็อะไรไม่รู้อะอ่านไม่ทันเมื่อกี้ เพื่อนอย่าบอกว่านายออกไปแล้วนะ เพื่อนนายอยู่ไหนเพื่อน ล่องลงไปข้างล่างหรือว่าข้างล่างมันอยู่ในห้องนี้วะ ผมจะรู้ไหมข้างล่างอยู่ตรงไหนอะเฮ้ย นี่ไง อ๋อนี่ห้องน้ำ แบบนั้นทุกคนเปิดแสงเต็มที่เลย เปิดไปไปไป เราจะไปหา ห้องข้างล่างกัน นี่แน่ๆเลยอะ ไป ลงข้างล่างกัน เปิดไม่ได้เว้ย ต้องลงไปอีก นี่ห้องนี้แน่นอนเอ้ยไม่ใช่วะ ข้างหลัง ห้องนี้เหรอไม่ใช่ ตรงไหนวะห้องนี้ไม่ใช่อันนี้ Open 4 4 1 4 1 5 4 1 5 5 4 1 5 5 6 4 1 5 5 6 9 เอ๊ะ complete แล้ว เปิดไฟเรียบร้อยแล้วทีนี้ยังไงต่อภารกิจต่อไป Pick up the kitchen wave ใช่ปะทุกคนไม่รู้อะ น่าจะใช่แหละไม่ใช่เวฟดิ แต่ว่าน่าจะอยู่ห้องครัวนั่นแหละไม่รู้อะไอ้ข้างหลังผมไม่รู้ว่าอะไรนะ น่าจะเป็นของทำครัวนั่นแหละ มันอ่านว่าอะไรวะข้างหลังอะ W A R R A R E บางทีก็ นี่ไง เออ ใช่จริงด้วย อ๋อ แล้วยังไงต่อ อ๋อ น่าจะแบบว่าเก็บของที่ห้องครัวแน่เลยอะทุกคน ใช่ใช่ใช่ Open เก็บของที่ห้องครัวประมาณนั้น โอเค เล่นเกม Roblox มันก็ได้ศัพท์ใหม่ๆนะทุกคนลองไปเล่นดู สุดท้าย I need to go bed ไปที่ห้องนอนเหรอ นี่ไงห้องนอนใช่ปะ เออ sleep เหรอฉันต้องไปนอนเหรอ โอเค Go to bed and some rest have some rest อาจจะแปลไม่ค่อยตรงนะเท่าไหร่นะทุกคน มือใหม่ มือใหม่ มือใหม่หัดแปลอังกฤษทุกคน มันไม่ค่อยรู้ทุกคำหรอก แต่ว่าเราฝึกแปลไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้เองอะทุกคนเนาะ ไอ้คำที่แปลบ่อยมันก็แปลได้แหละ แต่คำที่ไม่เคยแปลมันก็ไม่รู้เรื่องไงนะ Intrusion Moving day น่าจะแบบว่าวันต่อไปมั้ง 5 ชั่วโมงหลัง 5 ชั่วโมงต่อมา เออ ใช่ 5 ชั่วโมงหลังอะไรก่อน ย้ายบ้านแล้วเพื่อน ไป เราคือพี่น้องกัน my brother company post mode stop the น่าจะเอาของไปไว้ข้างในบ้านนะทุกคน เอาของไปทิ้งไว้ในบ้านเนี่ย มันบอกว่าทิ้ง drop off เลย ใช่ปะ นี่บ้านเราใช่ปะน่ะ ใช่ปะ ใช่ปะ เราเอาของไปวางไว้ที่ไหนอะ วางของยังไงเอ่ย เดี๋ยววางของยังไงครับ อ๋อ วางที่นี่เหรอ โอเค โอเค อ๋อ แล้วเพื่อนจะปิดประตูทำไมล่ะ เปิดตั้งไว้สิ Grab ส่ง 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 แม้เวลาจะหมุนไป มู เหลืออีก4ชิ้น โอ้ย ทำไมเราไม่มาเล่นกัน4คน เล่นกันแค่2คน เกมมันไม่เห็นน่ากลัวเลย เกมกระโปงไม่เห็นน่ากลัว ไม่เห็นมีผีออกมาเลยนะทุกคน เดี๋ยวรอบนี้เล่นสัก chapter 1ก่อนนะ แล้วก็ chapter 2ค่อยต่อรอบหน้านะ เพราะเห็นมันมี chapter 2ด้วย มันเรื่อยๆมากเลยอะ รู้สึกว่าเหมือนจะนานน่าดูเนี่ย สรุปอัดไปอัดมาทุพื้นที่โทรศัพท์ไม่พอ เรียบร้อยอัดใหม่ น่าจะขึ้นไปข้างบนนะ แล้วก็ไปนอน ไม่ใช่ห้องนี้ ไม่ใช่ดิวะ ห้องไหนมันคือห้องนอนนะ นี่ไง เพื่อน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 ห้องนอนห้องนี้เพื่อน อย่าบอกว่าเพื่อนออกไปแล้วนะ เอ้ยยังเพื่อนนี่นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้ มามามา โอ้ โอ้ เรียบร้อยนอนด้วยกันด้วยเนาะ โอเค นอนสำเร็จแล้ว ได้ยังไงต่อครับ เมื่อไหร่ผมจะเจอผีเนี่ย บอกผมมาซิเมื่อไหร่ว่าผมจะเจอผี บอกผมมา ขอเสียงอีกสักนิดเผื่อมันดังไป เสียงหมายถึงเสียงเกมอะว่าเสียงเกม โอ้ยตื่นมาตอนกลางคืนแล้ว แล้วคุณจะตื่นมาตอนกลางคืนเพื่ออะไรล่ะฮัม เอ้ย ไปที่ฮอลเวย์ เอ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้มันบ้านเก่านี่ว่า เพื่อน no นี่มันบ้าน ไม่มีอะไรหรอกกระโปก มาเพื่อน เรานำเองเพื่อนตามเรามาเลยปะ ไม่กลัวหรอกไอ้กระโปงเว้ยอุ้ย ตัวอะไรวะน่ะ ตัวอะไรวะน่ะ แล้วผมมาบ้านเก่าได้ยังไงวะเนี่ย แล้วผมหลับอยู่บ้านใหม่ไม่ใช่เหรอ แปลกๆแปลกๆกันแหละแปลกๆ จะมาดิผีก็มาดิก็มาดิเดี๋ยวจะต่อยให้นะ เดี๋ยวจะต่อยให้นะระวังนะ เดี๋ยวจะผมจะต่อยใหญ่เลยนะ วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่าผีตัวไหนมันจะน่ากลัวมากเลย วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่าเกม intro มันจะน่ากลัวอย่างที่คุณคิดหรือเปล่านะครับทุกคน เราจะมาพิสูจน์กันว่าผีมันมีจริงหรือเปล่าในแมป intro เฮ้ยเพื่อน อย่าบอกว่าเพื่อนนายออกแมปไปแล้ว เอ๊ะเพื่อนยังไม่ออกนะ เอ้ย เอ้ย อะไรอะ ต้องวิ่งเหรอ แล้ววิ่งไงอะ อ๋อ คุณวิ่งไม่ได้ หรือว่าคุณต้องวิ่งอะไรเพื่อน เพื่อนนายอยู่ไหน เฮ้ย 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 เพื่อน นายอย่าแกล้งเราเลยเพื่อน นายแกล้งเรา อ๋อ ผมรู้แล้วล่ะว่ามันต้องอะไร อย่าบอกว่าเพื่อนออกไปแล้วนะ ไอ้เพื่อนก็ยังไม่ออกไอ้ทำไมเราไม่เห็นเพื่อน อ๋อผมว่าถ้าเจอผีต้องซ่อนแน่เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อี เอ้ย ใช่แน่เลยแน่เลยเจอผีต้องซ่อน เอ้ยเกิดคนละที่กับเพื่อนด้วยนะ อ้าว ไม่ได้ยินอะไรทุกคนไม่ได้ยินอะไรนะ อยู่ได้ คือโดนทีเดียวตายเลยเหรอ แล้วก็เกิดใหม่ไหมเกิดใหม่ที่เดิมไหม ฟังเสียง เอา เฮ้ย ผมรู้ละ ทำไมเพื่อนหายมันตายแล้วตายเลยนี่หว่าเฮ้ย โอเค เอาเป็นว่าทุกคนครับเป็นไงกันบ้างนะคลิปนี้นะ เกมมันก็ยากไปทีเดียวตายเลยเหรอแล้วมันไม่มีเกิดใหม่ด้วยนะทุกคนมันเหมือนแบบว่าอะไรนะเดี๋ยวมีไม่ใช่ดิ อะไรนะเกมอะไรนะเกม Draugh อ่ะ มันตายแล้วเกิดใหม่เลย ตายแล้วตายเลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวค่อยมาต่อ part หน้าแล้วกันนะทุกคนนะเล่นให้จบเราจะต้องผ่านใน part หน้านะ part นี้เผื่อมันจะนานไป part นี้ก็14 นาทีเองนี่หว่า แต่เจอกัน part หน้าก็ได้นะทุกคนไม่รีบไม่รีบ แต่ part หน้าเราต้องผ่านให้ได้นะทุกคน ใครสนใจลองไปเล่นกันได้นะครับ map intrude นะครับ intrusion นะน่าจะ intrusion นะ ไม่รู้เหมือนกันว่า intrusion หรือเปล่าไม่รู้โอเค ก็บ๊ายบายนะทุกคนไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะ